รถพี่เขาแบบว่าจัดทรงมาโคตรหล่อเลยดูทรงหน้ารถพี่เขาโอ้โหโคตรเท่ครับ มาดูสเปคภายในกันนี่นะเป็นกระจกชั้น2นะครับอันนี้เป็นแบบหลบในนะแบบทำให้แบบสวยๆเลยนะฮะนี่ฮะยางกันน้ำฝนให้2ชั้นเลยนะชั้นด้านนอกสังเกตดูมีชั้นด้านนอกแล้วก็มีชั้นด้านในนี่อีกทีหนึ่งนะฮะใช้งานได้จริงนะครับไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับอันนี้เป็นงาน DIY นะบอกก่อน สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะส่งงานค่ำคืนนี้นะครับบอกได้เลยครับจัดให้พี่เขาไปหล่อๆนะใบนี้รถพี่เขาแบบว่าจัดทรงมาโคตรหล่อเลยดูทรงหน้ารถพี่เขาโอ้โหโคตรเท่ครับนะฮะจัดให้พี่เขาไปหล่อๆครับใบนี้นะครับเป็นตู้ทึบนะครับสูง2 เมตร 10นะครับใบนี้จัดให้พี่เขาไปหัวซิ่ง2นิ้วสอดนะใบนี้นะ
Wow.
พี่เขาขอ2นิ้วสอดนะครับเน้นใช้งานนะครับเพราะว่าตู้เดิมพี่เขาอ่ะพี่เขาเคยใส่ตู้มาแล้วนะสังเกตว่าพี่เขามีแผ่นยางรองอยู่เพราะว่าตู้เดิมเขาอ่ะมันกระแทก <laughs> หัวเดิมเขากระแทกนะพี่เขาเลยอยากได้หัวที่มันใช้งานได้จริงนะครับ2นิ้วสอดก็เลยจัดให้พี่เข้าไปแบบนี้ทรงนี้นะฮะสเปคภายในนะครับก็จะมี เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าพี่เขาจะสเปคภายในเป็นแบบไหนบ้างนะครับมาดูกันนะครับนี่นะครับมาดูด้านหลังด้านท้ายด้านสเปคภายในกันบ้างนะครับผมพี่เขาจะเป็นท้ายซิ่งทรงเว้าลายใหม่นะครับจัดให้พี่เข้าไปแบบหล่อๆแบบนี้เลยนะครับมาดูสเปคภายในกันนี่นะเป็นกระจกชั้น2นะครับอันนี้เป็นแบบหลบในนะแบบทำให้แบบสวยๆเลยนะฮะกระจกชั้น2แบบหลบในนะครับทำให้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะ
Okay. Wow.
คือใช้งานง่ายนะครับนี่ฮะยกถอดออกได้เลยนะครับเสียบเข้าได้ง่าย ๆเลยนะครับแล้วก็ใบนี้มีพิเศษนิดนึงนะพี่เขาต้องการรับลมภายในนะครับเนี่ยก็เลยจัดให้พี่เข้าไปอันนี้เป็นช่องแสงนะ เป็นช่องแสงนะครับก็คือสามารถเปิดรับลมได้นะครับไม่รั่วไม่ซึมอันนี้มียางกันน้ำฝนให้2ชั้นเลยนะชั้นด้านนอกสังเกตดู มีชั้นด้านนอกแล้วก็มีชั้นด้านในนี่อีกทีหนึ่งนะฮะ ใช้งานได้จริงนะครับไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับอันนี้เป็นงาน DIY นะบอกก่อน <laughs> กระจกทรงนี้นี่ไม่มีขายนะครับอันนี้ผม DIY เอาเองนะฮะก็คือทำเอาเอง คิดขึ้นมาเองนะ ก็จัดให้พี่เข้าไปหล่อๆนะครับใบนี้นะครับตามสเปคที่พี่เขาสั่งมานะครับตู้ทึบนะฮะสูง2 เมตร 10อะไรประมาณนี้แล้วก็มีท้ายซิ่งมีไฟอันนี้เป็นไฟ2สีนะครับจัดให้พี่เข้าไปนะครับแล้วก็มีไฟในเก๋งด้วยนะใบนี้มีกระจกภายในอีกแล้วก็กระจกด้านหน้าอีกเปิดรับลมนะครับเป็นช่องแสงรับลมนะครับสามารถมองเห็นห้องคนขับได้นะครับก็จัดให้พี่เข้าไปหล่อๆใบนี้นะฮะชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้เลยแน่จัดให้พี่เข้าไปครับฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ สุดนะใบนี้นี่ แจ๋วเลย เรียบร้อยขอบคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยขอบคุณมากครับพี่ครับ จัดให้พี่เข้าไปหล่อๆตึงๆสุดนะบอกได้เลย
Kembali lagi bersama SBJ Kreator Remix. Kembali lagi bersama SBJ Kreator Remix.